ยังมีอีกหลายบริษัทที่เขาประกาศซื้อหุ้นคืนหนึ่งในนั้นคือ CPF
ประกาศซื้ออ่ะคืนแต่ว่าบางทีก็ซื้อไม่หมด ซื้อไม่ครบว่างั้นเถอะแต่คราวนี้ประเด็นคืออะไรคือ
อืม
CPF เนี่ยราคาหุ้นก็เริ่มเริ่มปรับตัวลง แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใครไปย้อนดูราคาหุ้นปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะมีความซ้ำกันอยู่ภาพหนึ่งก็คือว่าในช่วงหลังตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ปีที่แล้วเนี่ยราคาหุ้นปรับลงจากพีค คำถามคือเอ๊ะทำไมถึงลง ก็เพราะว่าในช่วงครึ่งหลัง ของปีนี้ด้วยนะที่มันเริ่มราคาย่อลง ราคาสุกรเนี่ยเริ่มปรับลดลง ซึ่งถ้าราคาสุกรลดลง สิ่งที่จะตามมาคือผลการดำเนินงานก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ซึ่งถ้าเราดูกำไรของ CPF เนี่ยจะผลงานจะโดดเด่นอย่างมากในครึ่งปีแรกนั้นราคาหุ้นน่ะในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมักจะเป็น sideway up แล้วก็เริ่มที่จะนิ่งๆ
อืม
ไปถึงประมาณสักเดือน แปด เดือน เก้าพอเดือน สิบปีที่แล้วหรือปีนี้สังเกตไหมราคาหุ้นก็เริ่มย่อลงเพราะอะไร
อืม
เพราะคนคาดหวังว่าราคาสุกรมันปรับตัวลดลง แล้วก็จะทำให้ผลการดำเนินงานในครึ่งปีหลังเนี่ยจะสู้ครึ่งปีแรกไม่ได้ ค่อนข้างชัดเจนนะจะปรับตัวลดลงเยอะพอสมควรฉะนั้นเนี่ยมันถือว่าเป็นเป็น seasonal เป็นหุ้นที่เล่นตาม seasonal เหมือนกันฉะนั้นเนี่ย
อืม
ตรงนี้เองอ่ะถ้าเราไม่ไม่ได้มีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยแนวโน้มในครึ่งปีหลังอ่ะกำไรจะจะย่อตัวเมื่อเทียบกับครึ่งปีแรกมีกำไรนะครับแต่ว่ากำไรจะลดลงจาก